หากพูดถึงประเทศในฝันที่ใครหลายคนอยากไปนะคะเชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนนะคะเพราะว่าสวยงามมากจริงๆอากาศก็ดีๆนะคะแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราได้ไปพักอยู่ท่ามกลางวิวของเทือกเขาแอลป์โดยไม่มีผนังหรือแม้แต่หลังคากั้นวิวอะไรไว้เลยนี่เป็นห้องพักของโรงแรม Null Stern Hotel นะคะหรือโรงแรมศูนย์ดาวซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาแอลป์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นผลงานของแฟรงค์และแพทริกลิคลินนะคะพี่น้องศิลปินฝาแฝดชาวสวิสที่ร่วมกับ partner แดเนียลคาร์โบเนียร์โดยผู้เข้าพักจะสัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยค่ะหลับไหลไปพร้อมกับทะเลดาวบนฟากฟ้าในยามค่ำคืนและตื่นมารับวันใหม่อันแสนสดชื่นจากแสงอาทิตย์สีทองท่ามกลางเทือกเขาแอลป์สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า หกพัน ฟุต ซึ่งวิวทิวทัศน์แบบนี้นักท่องเที่ยวคงหาไม่ได้แล้วจากโรงแรมอื่น ห้องพักของโรงแรมศูนย์ดาวแห่งนี้มีเพียงเตียงขนาด king size ที่นอนและโคมไฟสองดวง ไม่มีแม้กระทั่งกำแพง หลังคา และเครื่องปรับอากาศ และไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำสักห้องนะคะ แต่ก็สามารถเดินไปใช้บริการห้องน้ำสาธารณะของโรงแรมที่อยู่ด้านล่างได้ โดยเดินเท้าในระยะเวลา สาม นาทีเท่านั้นแขกที่มาพักโรงแรมศูนย์ดาวแห่งนี้นะคะก็จะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะด้วยอาหารรสเลิศและเครื่องดื่มนอกจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอาหารเช้าแบบเสิร์ฟถึงเตียงอีกด้วยผู้เข้าพักสามารถเรียกใช้บริการจาก room service ที่พักอยู่ในกระท่อมห่างจากห้องพักของนักท่องเที่ยวไปได้ไม่ไกลนักส่วนราคานะคะที่หลายคนอยากรู้ก็อยู่ที่คืนละ สองร้อยห้าสิบเก้า ฟรังก์สวิสหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะแม้จะเป็นราคาที่สูงแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับวิวธรรมชาติของเทือกเขาแอลป์ซึ่งทางโรงแรมจะเปิดให้บริการในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมจะมีลูกค้ามาพักเต็มตลอดทุกวันนะคะซึ่งการจองห้องพักจะถูกยกเลิกหากสภาพอากาศเลวร้ายหรือไม่เหมาะที่จะเดินทางขึ้นมาพักสำหรับโรงแรมเปิดโล่งกลางเทือกเขาแอลป์แห่งนี้ไม่ใช่ห้องพักศูนย์ดาวแห่งแรกของโลกนะคะเพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้สร้างโรงแรมศูนย์ดาวแห่งแรกของโลกซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเซเฟเลนเมืองเล็กๆทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วค่ะบนทำเลที่ตั้งซึ่งเคยเป็นหลุมหลบระเบิดนิวเคลียร์ที่ปล่อยทิ้งร้างมานานแม้จะเป็นโรงแรมที่ไม่มีดาวเหมือนที่อื่นแต่บรรยากาศแสนจะเรียบง่ายแขกได้พักห้องเดียวกันแม้จะมาจากต่างที่กันบวกกับความเป็นกันเองของเจ้าของของโรงแรมแขกที่มาพักก็เลยรู้สึกชื่นชอบในสภาวะแวดล้อมของโรงแรมที่คงจะไม่ได้พบในโรงแรมหรูทั่วๆไปเห็นแบบนี้ใครๆก็อยากจะไปเข้าพักสักครั้งในชีวิตนะคะแม้ว่าราคาจะสูงสักหน่อยแต่ก็เชื่อว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับอย่างแน่นอนละค่ะ